เลยค่ะ
โอเค นี่นะคะ เป็นบ้านที่อยู่ แล้วก็ตอนนี้มานี่นะคะ จะเป็นบ้านที่ปลูกให้กับฟุกใหม่2 ปี 3 ปีแล้วค่ะ นี่นะคะชื่อบ้านพัชระ
เจ้าของบ้านได้มาอยู่บ้างหรือยังเนี่ยสวยมากเลยอ่ะ
อยู่แล้วก็อยู่ได้ปีหนึ่งต่อพอได้เดอะสตาร์ก็ไม่ได้มาอยู่เลย เพราะ เข้าดูบ้านนะคะ
ค่ะ
โอเคเชิญค่ะ
โอ้จัดน่ารักด้วยเนาะ
นี่บ้านพัชระค่ะ เป็นไงคะ
มีเต่าด้วย ชื่อเรา
บ้านพัชระ
อ่ะคุณเก่ง
นี่ค่ะนี่เป็นที่ในของโต๊ะหนังสือของฟุกเขานะคะ
แฟนคลับ
เนี่ยแล้วหนังสือที่ฟุกเขาไว้นะทั้งหมดเลย
ค่ะ อ๋อเจ้าผัน GGO
อ่ะแล้วพรุ่งนี้ก็ไปไหน
เนี่ยค่ะเนี่ย
นะคะ ของขวัญที่แฟนคลับให้เต็มเลย
ก็อยู่ที่นี่ แล้วก็อยู่ห้องเก็บของก็มีอีกนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ นี่นะคะ อันนี้ตู้เย็นในนี้ถ้าอายุปุ๊กกันนะคะเนี่ยตู้เย็นเนี่ย21 ปีนะคะ
ยังสวยงามดูดีมากเหมือนใหม่เลย
โอ้ดีสิคะนี่ไม่มีนี่แล้วค่ะ
อุ้ยมีหนังสือรอนด้วยเหรอ
เห็นไหมคะ
อืม
21 ปี
ยี่ห้ออะไรจะทนจัง
21 ปี
ค่ะ
เห็นไหมคะ และนี่เป็นห้องน้ำฟุกค่ะ ห้องน้ำ
ค่ะเข้าดูห้องน้ำเลยนะ
ว้าว
น่ารักมาก
ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำฟุกนะคะ ตอนนี้ก็ห้องนอน ตามไปห้องนอนนะคะนี่ห้องนอนฟุก
แอนรูปด้วยรูปที่
ห้องนอนฟุกรกหน่อยนะคะ
<laughs> ฟ้าจัดฉากวันนี้
ไม่จัดค่ะ ไม่จัด
เรียบร้อยมาก
ไม่จัดค่ะ อันนี้ก็คือนอนยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะคะ ดูได้
สวยอ่ะ
สวยรูปสวย
เห็นไหมคะ
ไม่มูลค่าที่แบบน่ารัก
อื ม
เนี่ยค่ะที่นอนนอนสองคนพ่อลูก เป็นไงคะ
น้องฟ้าแล้วรูปที่หนูให้มาอะไรที่เป็นจิ๊กซอว์
ถ่ายนี่ด้วยดิถ่ายรูปนี้ ว้าวรูปนี้ป้ากุ้งให้ ไม่จิ แอบเอาตรงนี้ไปด้วย
ลืมบอกนะคะ นี่เป็นเงินเดือนเดือนแรกที่ฟุกได้มาจากเดอะสตาร์นะคะ
อืมอืม
แล้วซื้อให้
อืม
เพราะว่าตู้เย็นอาตะกี้ที่บอกนะคะ21
อืมค่ะ
ปีฟุกเขาก็เลยซื้อตู้เย็นอันนี้ให้ใหม่
อืม
นะคะ สิ่งแรกที่ก็ซื้อเข้ามาให้ แล้วก็พอมาอีกเดือนนึงอ่ะเป็นโซฟานี้ นี่
โซฟาสวยนะ
โซฟานี้อ่ะ
อืมค่ะ
เขาซื้อโซฟาให้ใหม่
เข้าใจเลือกด้วยนะ เข้าใจเลือก
คนนี้ใครคะเนี่ย
คนนี้เหรอคะเจ้าของบ้าน